เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Ren Peace นั่นเองคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนทำนะครับของในอัปเดตใหม่นั่นเองคุณผู้ชมนะซึ่งอัปเดตนี้นะครับเขาได้ทำการอัปเดตเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมจะขึ้นโค้ดไว้บนหน้าจอนี้นะ นี่ฮะแล้วก็ใต้คอมเมนต์ไปคัดลอกกันได้นะครับและนี่ครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้คือดาบใหม่นะฮะดาบ คิริโตะนั่นเองนี่ฟึ้งฟึ้งเชี่ยโคตรเท่นะนี่ โหเป็น2ดาบคู่อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมีอีกดาบหนึ่งเป็นดาบ Excalibur นะคุณผู้ชมนะหรือดาบเซเบอร์นั่นเองนะก็เดี๋ยววันนี้มาสอนทำเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมไปใส่โค้ดกันได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับสำหรับวิธีการทำดาบคิริโตะนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เกาะใหม่นะเกาะใหม่นะครับให้คุณผู้ชม หันไปที่เกาะซากเรือตรงนี้นะ เกาะใหม่มันจะเป็นเกาะคริสต์มาสคุณผู้ชมมันจะอยู่ข้างหลังเกาะนี้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมทำการบินมาได้เลยนะครับ พอคุณผู้ชมบินมาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมครับ มาตรงบ้านหลังนี้นี่ฮะ มันจะมี NPC ทำดาบอยู่นะครับนี่ มันก็จะบอกว่าเราจะต้องใช้ 345,000 เยนแล้วก็ 7,000 คริสตัลนะครับแล้วก็ 30 Sword Guard นะแล้วก็1เนี่ย Elucidator นะฮะแล้วก็1 Dark Repuser นะครับชื่ออ่านยากนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งวิธีการหาของพวกนี้เราจะหาจากการตีบอสคิริโตะก็ได้นะ นี่ แต่ว่าผมไม่แนะนำเท่าไหร่นี่ครับนี่เราจะต้องใช้1 off นะครับ Festivity นะฮะแล้วก็ 1,000 คริสตัลนะฮะซึ่งวิธีการหา off เสกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปตีบอสอะไรก็ได้ในเกมนะ ตีบอสโทจิถ้าให้ผมแนะนำคือให้ไปตีบอสโทจินะนี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการตีบอสโทจิดูนะคุณผู้ชมนะ ตีเสร็จแล้วครับนี่เราจะได้มา1 snow coin เห็นไหมฮะ นี่ snow coin นะครับเราก็พอเราได้มาแล้ว ให้เราเอาไปแลกของที่เกาะชิบูย่านะครับ เกาะชิบูย่าก็จะอยู่ข้างๆเกาะแรกนะคุณผู้ชมในเกาะตึกๆนี่นะ มันคือเกาะชิบูย่านะครับในจูจูสึไคเชน <laughs> ลิ้นพันทุกคลิปนะฮะช่วงนี้นะครับพอมาถึงแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้ครับ ให้เรามาแลกของตรงนี้นะฮะนี่ แล้วมาตรงหมวดหมู่ snow coin ตรงนี้นะมันจะมี หลายอย่างให้แลกฮะให้คุณผู้ชมมาตรง snow coin นี่ครับให้คุณผู้ชมทำการแลก Sword Guard ไปเลยนะครับ30อันนะมันจะใช้2 snow coin นะอันนี้ off festivity นะครับเอาเป็นว่ามันเป็น off เสกคิริโตะแล้วกัน <laughs> ชื่ออ่านยากนะครับใช้5 snow coin นะครับนี่ใครอยากเสกคิริโตะก็มา ซื้อเลยเนี่ยผมซื้อเลยผมจะเสกคิริโตะให้ดูนะแล้วก็อันนี้ครับ ใช้1อันในการทำดาบคิริโตะนะครับใช้40 snow coin นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ Dark Repuser นะฮะอันนี้ก็ใช้ทำคิริโตะเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็อันนี้ครับเป็นคิริโตะโค้ดมันคือผ้าคลุมคิริโตะนะคุณผู้ชมนะน่าจะซื้อไม่ได้เพราะว่า ผม snow coin ไม่ครบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเสกคิริโตะให้คุณผู้ชมดูดีกว่า อันนี้คุณผู้ชมครับพอคุณผู้ชมนะครับมี นี่ครับ เป็นระดับสีแดงแล้วเนี่ย Off Festivity เนี่ยนะคุณผู้ชม มาเสกได้เลยนะเสียอีก 1,000 นะ นี่ครับบอสคริโต มันก็มีโอกาสนะครับที่จะ drop บอส coin นะ 100% นะครับ drop snow coin 100% นะครับ drop กล่อง mythic 79% นะครับแล้วก็ drop sword card ต่างๆนะซึ่งของพวกนี้อะไรที่หายากๆเนี่ยคุณผู้ชมนะคริโตโค้ดก็มีโอกาสนะ อยากจะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยนะไป ตีบอสโทจินะครับเพราะว่ามันเป็นบอสที่เสกง่ายแล้วก็ได้กำไร 100% นะ แล้วก็ไปสะสม snow coin เยอะแล้วไปซื้อของมาทำดีกว่านะครับตีจากบอสเนี่ยนะ ยากนะครับบอสเลือดเยอะด้วยนะแต่ว่า ผมหมายถึงโอกาสที่จะได้เนี่ยมันยากนะครับมัน กว่าจะสะสมครบอ่ะคุณผู้ชม ไปตีบอสอื่นแล้วเอาของไปซื้อดีกว่านะเดี๋ยวผมจะรีวิว skill กับบอสคริโตเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ก็มาดูกันเลยดีกว่านะฮะ skill Z ครับผม นี่ฮะ เชี่ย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 แม่ง skill บอสคริโตอลังการของผมอีกคุณผู้ชม มานี่ฮะ ใส่เลย นะ เดี๋ยวค่อยรีวิวคุณผู้ชมตอนนี้มันต้องนัวแล้วป่ะ ตอนนี้บอสก็ใกล้ตายแล้วคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ drop อะไรไหม ไม่ drop นะครับแต่ได้ snow coin มาหนึ่งแล้วก็ของ mythic ไหนๆก็ได้มาแล้วเปิดสักหน่อยนะหนึ่งอัน ปึ๊บเกลือนะครับ นะ นี่ครับคุณผู้ชมมาทำกันได้นะตรงนี้เดี๋ยวมาดู skill ดีกว่าคุณผู้ชม skill นี้ดีนะอันนี้เกาะใหม่นะครับ ฟาร์มเวลดีนะครับนี่ผมรับ quest ก่อน skill Z ครับผม โป้งนะฮะปล่อยขึ้นออกไปนะนี่ตามด้วย skill X สุดโหดนะฮะ skill X เป็นการทำอะไรวะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูใหม่นะ skill X ครับผม โอ้นี่ฮะ ก็ skill C ครับผม เป็นการ ฟันขึ้นดาบรอบๆตัวเรานะ แล้วก็ skill V เนี่ยเป็นการพุ่งออกทะเลเลยคุณผู้ชมแต่ skill V นี่ damage ดูถูกไม่ได้นะคุณผู้ชมแบบ damage แบบโคตรจะมหาศาลเลยดูนะ skill V ครับผม โอ้นะฮะ แต่ว่า อันนี้ damage อาจจะดูไม่เต็มที่นะเพราะบอสเลือดมันนิดเดียวนะ แต่ damage เกือบหมื่นคุณผู้ชมนะ ไปอัพอะไรดีๆนี่เป็นหมื่นนะคุณผู้ชมนะทีเดียวนี่เป็นหมื่นนะครับก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับวิธีการทำดาบคริโตะนะเท่มากเลยดูดิ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำดาบ คาลิเบอร์หรือดาบไซเบอร์เลยดีกว่านะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับ ดาบต่อไปนะครับดาบ Excalibur ที่ผมจะสอนทำนั่นเองนะอย่างแรกต้องขอบคุณ ID จากน้อง Q56 ใน Discord นะที่ส่ง ID มานะครับเพื่อให้ผมเอามารีวิวนั่นเองนะฮะอย่างแรกนะครับ วิธีทำเลยนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เกาะใหม่นั่นเองนะเกาะใหม่ก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเกาะสูงๆนะเนี่ย นี่ครับเอาอยู่ตรงนั้นนะกะระยะผิดไปนิดนึงนะครับนี่ ให้คุณผู้ชมมาที่เกาะนี้ได้เลยนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นเกาะเกิดของเรลลี่นะคุณผู้ชมนะก็คือมันมีอัปเดตใหม่มาเนี่ยเกิดทุกๆ15นาทีมั้งนะเป็นฮาคิขั้น2นะก็มาอัพกันได้ข้างล่างตรงนั้นนะครับนี่ดาบ Excalibur ก็จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งของที่เราจะต้องใช้นะก็คือมีเงิน600,000แล้วก็10,000คิตตันนะฮะแล้วก็150 Sword Guard นะครับแล้วก็ ใช้ Swordman นั่นเองคุณผู้ชม Swordman ก็คือเป็น trade reroll ที่คุณผู้ชมต้องไปสุ่มอยู่ที่เกาะชิบูย่านะคุณผู้ชมนะนี่ ซึ่งน้องเขาก็ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับโอกาสออก 0.35% โอ้โห <laughs> น่าจะยากมากเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ ก็ใช้ Titan Black Swordman ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ที่เขาใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น ผ้าคลุมของ อะไรเอ่ย นี่ มันคือผ้าคลุมของอะไรของนิโคลัสหรือเปล่านี่ครับ นี่มันมีผ้าคลุมของคริโตะด้วยนะครับโอ้โหน้องเขามีของโคตร full เลยคุณผู้ชม มีทุกอย่างในเกมนะคนนี้นะครับนี่ข้างล่างก็จะเป็นจุดอัปเกรดนะครับ นี่ จุดอัปเกรดฮาคินะซึ่งวิธีการทำดาบ Excalibur นี่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยแค่ว่าเราจะต้องใช้นะครับ Sword Guard เนี่ยเยอะนี่150อัน ก็คือแนะนำว่าแทนที่เราจะไปตีจากบอสคิริโตะให้เราไป ฟาร์ม snow coin มาเยอะๆแล้วเอาไปแลกที่เกาะชิบูย่าจะดีกว่านะคุณผู้ชมนะ น้องเขาน่าจะใช้หมดแล้วนะครับ snow coin อันนี้ไงเหลืออยู่อันเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะ คุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิว skill ดีกว่านะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดู skill เลยดีกว่าคุณผู้ชมครับสำหรับดาบ Excalibur นะครับดาบ Saber นั่นเองนะ skill Z ครับผม โอ้โหทีเดียวตายเลยนะ damage เป็นหมื่นนะอันนี้คือน้องแก full buff เลยนะคุณผู้ชม damage ก็เยอะหน่อยนะ นี่ครับผมโอ้โห แล้วก็ ทำไมมันไม่โดนทั้งหมดวะดูใหม่ดิ ถ้ามุมนี้จะโดนหมดไหม ไม่โดนหมดนะครับมันจะเป็นการปาดเป็นคลื่นแนวตรงออกไปนะ ก็ skill X ครับผม นี่ฮะ อะไรอ่ะ มันทำอะไรบ้างคุณผู้ชมมันเป็นการปาดคลื่นออกไปอีกแล้วนะคุณผู้ชมฮะดูใหม่ดูใหม่ skill X ปาดคลื่นออกไป3รอบนะฮะ ก็ต่อไปมาดู skill C ครับผม เฮ้ยแต่โหดอยู่นะเนี่ย skill C ฮะ ต้องใช้ใกล้ๆหรือเปล่าวะ skill C อะไรวะ Excalibur คุณผู้ชม cooldown โคตรนาน มันคืออย่างน้อนี่ โอ้โหคุณผู้ชมครับรอ skill cooldown มาเกือบสิ้นนะครับออกเข้าใหม่น่าจะดีกว่านะโอเคมาดูดีกว่า skill นี้ใช้ยังไง ไปเลยครับ ฮะ มันใช้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมผมกดค้างไม่ได้นะ ช่างมันแล้วกันคุณผู้ชมรอ skill ตั้งนานนะมาดู skill V ดีกว่า อ่ะไม่มี มีแค่นี้ โอ้โห ดาบ Excalibur คุณผู้ชม แต่ก็ QZX ก็ดีอยู่นะ เออ ว่าไม่ได้นะ นี่ เออ มันก็ใช้ได้อยู่นะ คุณผู้ชม เออ โอเค เอาไปประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่า ของใหม่เนี่ยนะ แนะนำว่าทำคิริโตะดีกว่านะครับ ถึงจะทำยากแต่ดีแน่นอนนะ เออ แต่ Excalibur ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ทำสะสมไว้ก็ดีนะฮะ โอเค จริงๆมันมีอัปเดตแบบที่เก็บของอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคุณผู้ชม ก็ไปปลดล็อกได้แต่วิธีการปลดล็อกมันยากจัดเลยนะครับ ก็อาจจะยังไม่สอนในคลิปนี้นะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องผมด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ครับผม